สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง AfterTheMatch นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยหลังเกม รอบชิงชนะเลิศนะครับ ผมก็ ศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ ที่สนาม โมฮัมเหม็ด เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะ ชื่อออกเสียงนิดนึงนะ ชื่อออกเสียง ยากนิดนึงนะ เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวรูปภาพถ้วยมันบังนะ เดี๋ยวก็เชลซีนะ โมฮัมเหม็ดบินซาเยดสเตเดียมนะครับ ผมก็เชลซีครับ เอาชนะพาลเมรัสไปในการต่อเวลาพิเศษด้วยนะครับ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ คว้าแชมป์ ฟุตบอลรายการ ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเป็น ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรได้สำเร็จนะครับ ก็ชื่นมื่นกันจริงๆนะครับ ทั้ง กลุ่มผู้บริหารแล้วก็ทีมงานสตาฟนักเตะต่างๆนะครับ ก็อย่างในภาพเลยนะครับ ก็คือคายฮาแวร์ตซ์ครับ เป็นคนยิงประตูชัย จากจุดโทษนะ ในช่วงนาทีที่หนึ่งร้อยสิบแปดเลยนะครับ ผมคือท้ายเกมเลยนะครับ ผมที่เชลซีได้ประตูชัยในเกมนี้นะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ ผมเป็นจังหวะแฮนด์บอลนะครับ ผมของทาง พาลเมรัสนะครับ รูปเกมเนี่ยครึ่งแรกเนี่ย คือเชลซีครองเกมก็จริงนะ แต่ว่าแบบรู้สึกเกมมันจะเอื่อยๆเฉยๆรู้สึกเหมือนกันไหมครับแฟนเชลซีนะ นะครับ รู้สึกเกมมันช้าๆทำอะไรแบบอืดอาดยืดยาดไปหน่อยนะครับผมผมก็ไม่รู้นะว่าทั้งสองทีมมันเกรงอะไรกันหรือเปล่านะแต่ว่า พาลเมรัสเนี่ยมาตามระเบียบนะครับ ก็คือ เขาค่อนข้างที่จะแบบรอสวนกลับจริงๆอ่ะรอความผิดพลาดรอฉกความผิดพลาดแล้วก็โจมตีเชลซีอย่างรวดเร็วนะครับในครึ่งแรกจะเป็นอย่างนี้ครับหนังฉายซ้ำอยู่อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับผม ก็คือเชลซีพยายามขึ้นเกมบอลจะชอบอยู่ตรงกลางอ่ะ นะครับเตียโก้ซิวาเนี่ยได้บอลบ่อยมากนะครับเป็นการคล้ายๆแบบเหมือนเจ้าตัวออกบอลอ่ะนะครับผมในครึ่งแรกอะนะ แล้วก็แบบ คือช่วงนั้นแบบเชลซีก็ อ่าอย่างที่ทราบนะครับผมแบบ จัดทัพมาในเกมเนี้ย มีเปลี่ยนสับเปลี่ยน บางคนนะครับผมก็คือ เมสันเมาส์ลงตำแหน่งตรงซีเยตนะครับแล้วก็ โอดอยเล่นตรงอลองโซนะครับแล้วก็เมนดี้แทนเกป้านะครับผมแล้วก็กองเต้ลงแทนจอร์จินโญ่แบบเปลี่ยนเปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนจากเกมที่แล้วอ่ะรอบรองนะครับผมนะก็ ถือว่า คือเกมเนี่ยมัน มันสูสี มันไม่เชิงขนาดนั้นอ่ะผมคิดว่านะแบบโดยส่วนตัวความรู้สึกนะครับคือเหมือนกับว่าเชลซี เล่นเป็นแบบเออเนี่ยคือโอเคตัวเองเหนือกว่าแต่ไอ้จังหวะ คือที่มันแบบมันทำให้เชลแฟนเชลซีแบบมันรู้สึกอึดอัดก็คือไอ้จังหวะสุดท้ายเวลาเราจะได้จบอ่ะ บางทีมันติดนู่นติดนี่ติดขัดไปหมดอะไรแบบเนี้ยคือ จะได้อยู่แล้วแต่มันติดตรงนู้นตรงนี้ยิงติดบล็อกยิงติดนู่นติดนี่อะไรแบบเนี้ยนะครับมันเลยทำให้แบบความรู้สึกเวลาชมเกมอ่ะมันแบบมันรู้สึกรำคาญอ่ะ ได้ลุ้นแบบอะไรวะทำไมมันไม่ได้สักทีมันติดอะไรนักหนานะครับ เหมือน เหมือนเหมือน เหมือนแม่น้ำอ่ะเวลาเอาอะไรไปขวางนิดนึงแบบไม่ได้ขวาง ปิดกั้นแม่น้ำนะแบบเหมือนมีอะไรเหมือนไม้หรือหินไปขวางนิดนึงอ่ะมันเลยทำให้น้ำไหลได้ไม่เต็มที่อ่ะอะไรประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นในครึ่งแรกนะก็คืออึดอัดพอสมควรนะครับผมสุดท้ายแล้วก็ทำอะไรกันไม่ได้ทั้งคู่แล้วก็จบครึ่งแรกไปนะครับสี่สิบห้านาทีแรกก็ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังครับ นะเริ่มเกมไปสิบนาทีนะครับผมนะเชลซีตอนนั้นคือพาลเมรัสได้เขี่ยเพราะว่าครึ่งแรกเนี่ยเชลซีได้เขี่ยบอลนะครับ ครึ่งหลังเนี่ยทางพาลเมรัสเขาเริ่มเกมนะครับผมก็เชลซีก็ทำเกมตามปกติเหมือนเดิมครับก็เชลซีกลับมาครองบอลนะครับ แล้วก็ มาได้ประตูครับจากการ open play เลยนะครับผมนะ จากจังหวะที่โควาซิชลากบอลขึ้นมาแล้วก็ ฝากบอลไปที่คารามาสันโอดอยนะครับผมหลุดมาทางฝั่งซ้ายนะครับช่วงช่วงครึ่งหลังในเชลซีบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ แล้วก็โอดอยครับเลี้ยงไปสุดเส้นแล้วก็เปิดเข้ามานะครับผมมันไม่เชิงสุดเส้นเท่าไหร่นะครับก็เปิดเข้ามาให้กับลูคาคูมงโขกเสาแรกเข้าไปเลยครับนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็ เหมือนกับว่าช่วงครึ่งแรกเนี่ยอึดอัดมาตลอดนะครับจนได้ประตูเนี่ยครับประตูปลดล็อกนะครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ไปดีใจแล้วก็โอ้โหแบบ ช่วงนั้นเนี่ยที่ผมดูเนี่ยก็คือแบบมันโล่งจริงๆนะนะครับผมแฟนเชลซีใครได้ดูเนี่ยมันโล่งจริงๆครับคือแบบอึดอัดมาตลอดตลอดสี่สิบห้านาทีแรกนะครับจนมาได้ประตูเนี่ยครับจากลูกาคูโหม่งเข้าไปเนี่ย นำหนึ่งศูนย์นะครับผมแต่ว่า ไอ้ลูกปัญหามันก็มาถึงครับไอ้ลูกที่แฮนด์บอลจากจังหวะ ทุ่มไกลของทางพาลเมรัสนะครับเปิดคือทุ่มไกลมาแล้ว บอลมันไปตกโดนมือนะครับผมคือขึ้นแย่งโหม่งครับระหว่าง เตียโกซิวากับ นักเตะของพาลเมรัสผมจำไม่ได้ว่าใครนะครับ ขึ้นแย่งโหม่งกันแล้วก็ บอลมันไปตกใส่มือนะครับผมก็นักเตะพาลเมรัสต่าง คล้ายๆฟ้อง ฟ้องผู้ตัดสินเลยนะครับฟ้อง แล้วก็แบบมีเล่นต่อไปแล้วก็คือวอลเล่แล้วก็มันบอลมันเบานะก็เลยไปเข้ามือเมนดี้นะแบบ ต่างคนต่างประท้วงเลยครับแล้วเชลซีแบบเฮ้ยอะไรแบบไม่น่าจะแฮนด์บอลอะไรแบบนี้ครับแต่สุดท้ายกรรมการเหมือน ห้อง วี เอ อาร์ เขาเช็คมานะครับผมเขาส่งสัญญาณมาแล้วก็วิ่งไปเช็คนะครับผมทาง ทาง ทางออกมาจาก อุโมงค์ของนักเตะนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็ เช็คอยู่สักพักหนึ่งนะแล้วก็เอ่อ แล้วก็เอ่อ เป่าเป็นจุดโทษนะเป็นจังหวะแฮนด์บอลนะ นะครับจังหวะเนี่ยก็เลย แม่นำอยู่แป๊บเดียวนะแต่ว่าก็มา โดนจุดโทษนะครับจังหวะเนี่ยนะครับผมก็ ราฟาเอลเวกายิงเข้าไปนะครับผมยิงทางซ้ายมือตัวเองนะนะครับผมเมนดี้พุ่งไม่ถูกทางนะก็พุ่งไปคนละทางแล้วก็ ตีเสมอให้กับพาลเมรัสไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เหมือนรู้สึกตอนนั้นน่ะ นะครับเชลซีเหมือนกับ มีช็อตช็อตเหมือนกันนะนะครับผม อ่าผมลืมพูดไปนะในครึ่งแรกเออทางเมสันเมาส์มีอาการบาดเจ็บในช่วงนาทีสามสองอันนี้ผมลืมพูดนะในครึ่งแรก เปลี่ยนพูลิสิตลงมาแทนนะครับผมโควต้าแรกที่เชลซีใช้ไปนะครับ เราก็มาต่อในครึ่งหลังนะครับก็อย่างที่บอกนะครับก็คือเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เชลซีก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่า มันจะเป็นจังหวะที่แฟนเชลซีหลายๆของผมคิดว่ายังไงเชลซีแฟนเชลซีหลายๆคนน่าจะคิดบ้างนะครับก็คือ โอดอยทำดีแค่จังหวะนั้นอะ จังหวะเดียวเลยนะครับผมที่เปิดให้ลูกาคูหลังจากนั้นเนี่ย ตั้งแต่ครึ่งแรกแล้ว เวลาเลี้ยงจี้ดวลตัวตัวกับทางพาลเมรัสนักเตะพาลเมรัสไม่ค่อยผ่านเลยนะครับผมมันติดติดขัดขัดอะเลี้ยงไปก็ติดเลี้ยงไปก็ไม่ผ่านนะครับมันก็มีอยู่จังหวะเดียวที่เปิดให้ลูกาคูโหม่งเข้าไปลูกนั้นลูกเดียวเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นจนนาทีเจ็ดสิบหกอ่ะเจ้าตัวเล่นมาเจ็ดสิบหกนาทีไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับผมโอดอยนะ ก็ถูกเปลี่ยนตัวนะเอาซาอู นะครับ ลงมาแทนแล้วก็ลูคาคูก็ออกเหมือนกันครับคือช่วงหลังก็เริ่มจะไม่ค่อยได้บอลนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับทีมนะครับผมก็เปลี่ยนเอาติโมไวเนอร์ลงมานะครับผมในนาทีที่เจ็ดสิบหก แล้วก็ ช่วงทดเวลานะครับ อ่าไม่ใช่นะขอไปช่วงต่อเวลาคือหลังจากนั้นเนี่ยคือรูปเกมมันก็ไม่มีอะไรเชลซีก็พยายามบุกอยู่ตลอดนะนะครับผมแต่ว่า ก็เล่นกันแบบ เอื่อยๆช้าๆเล่นแบบ tempo ประมาณหนึ่ง สอง หนึ่ง สองประมาณเนี้ยไม่ได้แบบถึงสามอ่ะนะครับเล่นกันช้าๆไปเรื่อยๆนะครับผมก็จบเก้าสิบนาทีไปเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมเก้าสิบนาทีนะครับ คือที่ผมบอกไปช่วง before the match ที่แบบว่าน่าจะจบเก้าสิบนาทีถ้าเชลซีไม่โดนไอ้ลูกเนี้ยไอ้ลูกจุดโทษอ่ะ ผมว่ายังไงก็จบในเกมอ่ะนะครับ ไอ้ลูกจังหวะนั้นนะที่เสียจุดโทษอ่ะยังไงมันก็จบครับนะแล้วลูกเกมต่างๆเนี่ยพอต่อเวลาพิเศษอีกสามสิบนาทีเนี่ยมันเห็นชัดครับว่า เชลซีเล่นแบบดูดีกว่า พาลเมรัสเล่นยังไงไม่รู้ไหมครับเพราะเวลา เขาเริ่มเกมขึ้นอ่ะตั้งเกมขึ้นมาเชลซีไล่บีบปุ๊บเขาก็เปิดขึ้นมาเชลซีก็มงได้เก็บบอลจังหวะสองได้ อยู่อยู่อย่างเงี้ยครับบอลคือแบบ รูปเกมมันอยู่ประมาณนี้จริงๆนะครับ โดยรวมของเกมอ่ะเชลซีก็ตั้งเกมขึ้นมาใหม่นะครับ พอเข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษเชลซีเปลี่ยนอีกสองคนนะครับก็คือเหมือนกลับมาเล่นหลังสี่เลยนะครับก็เอาโควาซิชออกเอาซีเยตลงมาแทนแล้วก็เอามามาลองซาลงมาแทนคริสเตนเซน ก็เลยยืนเป็นแบบอัสปิโกต้าแบ็คขวาเซนเตอร์เตโกซิวากับรูดิเกอร์แล้วก็แบ็คซ้ายมันมาลองซานะครับผมตรงกลางก็มีกองเต้กับซาอูแล้วก็ซีเยต กับทางคริสเตนพูลิซิชนะครับผมเล่นกันเป็นมิดฟิลด์ตัวริมเส้นทั้งคู่แล้วก็คายฮาแวร์ตกับทางติโมแวร์เนอร์ยืนข้างหน้าไปนะครับแต่ว่าแวร์เนอร์จะเล่นริมเส้นซะมากกว่านะครับผมริมเส้นฝั่งซ้ายอะไรประมาณนี้นะครับ จะเล่นอยู่ฝั่งนั้นเลยนะครับซีเยตก็จะประจำการตรงขวาบางทีพูลิซิชนะครับพูลิซิชจะเล่นอิสระตรงกลางซะเยอะนะครับผมแล้วก็คายฮาแวร์ตยิงข้างหน้าไปลงมาล้วงบอลบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เล่นกันไปก็ไม่มีอะไรนะสิบห้านาทีแรกก็เชลซีก็บุกใส่อยู่เหมือนกันนะครับผมก็พยายามเร่งเกมแต่ว่าก็ทำไม่ได้ยิงติดบล็อกบ้าง ยิงมีลูกนึงที่ ผมไม่แน่ใจเป็นคายฮาวเวิร์ดหรือติโมไวเนอร์นะลูกนั้นอ่ะที่ หลุดเข้ามาแล้ว พูลิสิชชาร์จมั้งนะครับแบบ อ่าคล้ายๆแบบ tap in อ่ะประมาณว่าเข้าถึงบอลแล้วบอลมันไปย้อยชนคานอ่ะอ่านะครับผมในช่วงต่อเวลาพิเศษครึ่งแรกนะครับผมลูกนั้นอ่ะโอ้โหเกือบได้นะครับผม นะแต่ว่าเชลซีก็แบบ ครึ่งครึ่งแรกของต่อเวลาพิเศษมันจะเป็นแบบ เชลซีเข้าทำก็คือได้เตะมุมเยอะกับได้ฟรีคิกอะไรแบบเนี้ยนะครับผมนะก็ได้ลุ้นอะไรประมาณนี้แต่ว่า ก็ทำอะไรไม่ได้ก็จบครึ่งแรกของการต่อเวลาพิเศษไปนะครับก็คือนาทีที่หนึ่งร้อยห้านะทดเวลานาทีนึงมั้งนะครับผมก็จบไปครึ่งแรก กลับมาครึ่งหลังนะครับ รูปเกมเหมือนกันเลยนะครับผมคล้ายๆกันเหมือนเดิมนะครับผมเชลซีก็ พยายามอ่ะนะครับผมพยายามอยู่เรื่อยๆนะครับผมคือดันขึ้นไปข้างหน้าสุดเลยนะครับผมเชลซี แดนหลังก็ดันขึ้นมานะครับผมเตียโกซิวาดูดิเกอร์มาลองซาใครใครต่อใครก็ดันขึ้นมาสูงนะครับอยู่ในแดนของพาลเมรัสพาลเมรัสตัดเกมได้ก็พยายามบุกโต้แต่ว่า ก็มีจังหวะลุ้นบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมมีมือหวาบ้างแต่ว่าก็ ไม่ได้ทำอะไรอันตรายอะไรกับเมนดี้เท่าไหร่นะครับผม จนมาถึงนาทีที่สิบร้อยสิบเจ็ดครับร้อยสิบหก ร้อยสิบเจ็ดนะครับเป็นจังหวะที่ ลูกเตะมุมนะครับผมฝั่งซ้ายซีเยตเปิดเข้ามาแล้วก็บอลชุลมุนแล้วก็ ทางอัสปิลิกวยต้ายิงอ่ะคือกระโดดวอลเล่ยิงเลยแล้วไปโดนแขนของนักเตะพาลเมรัสนะครับผมบอลโดนแขนมือตะปัดแบบ ให้เห็นเลยว่าโดนโดนมือแน่นอนอ่ะนะครับผม เชลซีฟ้องใหญ่เลยนะครับผมแล้วก็ เล่นไปสักระยะหนึ่งนะครับผมแล้วก็กรรมการก็เป่านกหวีดแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปดู วี เอ อาร์ นะครับผมนะ ก็ตรงนั้นคือทางซุ้มม้านั่งสำรองเชลซีก็ลุ้นตามลุ้นอ่ะวิ่งไปลุ้นนะครับตามกรรมการกรรมการผู้ตัดสินไปนะครับไปดูจอ ลุ้นไปนะครับผมก็คือชัดเจนอ่ะนะครับผมเป็นจังหวะที่อัสปิกต้ากระโดดยิงวอลเล่ลูกนั้นจริงๆนะครับผมแล้วก็ไปโดนมือจริงๆนะครับผมก็คือแบบมันทำให้วิถีบอลมันเบาแล้วก็ทำให้ทางนักเตะพาลเมรัสสกัดออกมาได้นะครับผมก็ผู้ตัดสินก็ดูสักพักหนึ่งแล้วก็เป่าเป็นนกหวีดเป่านกหวีดนะครับผมเป็นจุดโทษให้กับเชลซีนะครับผมท้ายเกมพอดีเลยนะครับ คือผมนึกในใจตอนนั้นอ่ะถ้าโดนจุดโทษแล้วเชลซีแพ้มันแบบ มันเซ็งอ่ะเพราะว่า ตลอดหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเชลซีสมควรชนะจริงๆแบบจังหวะอะไรต่างๆคือครองเกมได้ดีกว่าแล้วจังหวะอะไรต่างๆมันมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ทำชิ่งสวยมากแต่ว่าพูลิซิชยิงหลุดกรอบไปอ่ะนะครับ ยิงด้วยซ้ายหลุดกรอบไปไม่แน่ใจว่าครึ่งหลังหรือว่าในครึ่งแรกของการต่อเวลาพิเศษหรือว่าครึ่งหลังในการต่อเวลาผมจำไม่ได้ไทม์ไลน์ผมเนี่ยผมลืมจริงๆนะนะครับผมนะก็ขออภัยด้วยนะครับผมแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับก็คือมาได้จุดโทษนะนะครับผมคายฮาแวร์ตรับหน้าที่สังหารตอนแรกเนี่ย คือ ในการถ่ายทอดสด คือภาพมันไม่ได้จับนะครับผมแต่ว่าก็ทาง Twitter อะไรต่างๆเขาก็ทวีตขึ้นมาแบบเหมือนตอนแรกอัสปิเกต้า แบบจะยิงเองอ่ะถือบอลเหมือนจะยิงเองแต่ว่าสุดท้ายเหมือนไข่คายฮาวเวิร์ดยิงนะครับผมคายฮาวเวิร์ดก็ขอรับนะแบบไม่ได้ขอรับรับหน้าที่สังหารอะไรประมาณนั้นแต่ว่าแบบอ่ะโอเคก็ เป็นหน้าที่ที่คายฮาวเวิร์ดรับหน้าที่สังหารอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็ วางบอลแล้วก็ยิงนะครับผมก็มียึกจังหวะหนึ่งแล้วก็ยิงไปทางซ้ายมือตัวเองเสียบเสียบมุมเข้าไปนะครับผมเชลซีก็ขึ้นนำอีกครั้งนึงเป็นสองประตูต่อหนึ่งก็เป็นรูปในภาพนี้เลยก็คือถอดเสื้อเลยแล้วก็วิ่งไป ไปดีใจกับทางแฟนเชลซีที่อยู่อัฒจันทร์ตรงนั้นพอดีเลยนะครับผมในช่วงครึ่งหลังอะนะครับผมนะที่เชลซีบุกจากขวาไปซ้ายก็อยู่ตรงนั้นพอดีเลยครับวิ่งไปฉลองดีใจตรงนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ ทดเวลาประมาณสามนาทีนะครับผมหรือ สี่ประมาณเนี่ยผมจำไม่ได้นะ นะครับผมแต่ว่า ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมนึกก่อนนะไม่ห้านาทีก็สามนาทีคือทดไปจนครบห้านาทีอ่ะประมาณห้านาทีเลยนะครับ จนสุดท้ายนะครับผมในช่วงท้ายเลยนะครับผมมีจังหวะใบแดงของลวนกาเซียนะครับผม ก็เป็นจังหวะที่เชลซีเปิดบอลขึ้นมานะครับน่าจะเป็นซีเยตมั้งเปิดขึ้นมานะครับผม ให้กับทางคายฮาคายฮาวเวิร์สวิ่งไปวิ่งแข่งไปแล้วก็โดนทางลวนกาเซียเขา อ่าสไลด์บอลนะครับเป็นตัวสุดท้ายนะครับผมแล้วก็กรรมการก็ไปเช็ค ผมตอนแรกผมเข้าใจว่ากรรมการจะเช็คอะไรเพราะว่าตอนนั้นเหมือนนักเตะเชลซีมีเจ็บมั้งนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะไม่แน่ใจเป็นเจโกซิวาหรือเปล่าเจ็บอยู่นะครับผมเกมมันอยู่ไปแป๊บนึงแต่ว่าสุดท้ายแล้วกรรมการก็คล้ายๆแบบกลับมา อ่ามาเป่าเอ้ยกลับไม่ขออภัยนะกลับมา เช็คอ่ะนะครับผมเช็ค วี อาร์ อีกทีนึงนะครับผมก็เดินไปดูจออีกเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ ตัดสินนะครับผมก็ให้เป็นใบแดงของทางลวงกาเซียเลยนะครับผมว่าเป็น เป็นตัวสุดท้ายนะครับผมเป็น professional foul นะครับผมนะก็ โดนใบแดงไปนะครับผมก็ทดเวลาจนไม้เรื่อยจน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมนะ นะครับผมก็จบเกมไปนะครับผมก็เชลซีก็เถลิงแชมป์ได้สำเร็จนะครับจบเกมโดยไม่ต้องต่อ ไม่ต้องยิงจุดโทษต่อนะครับผมนะ ชนะไปในหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีครับเชลซีก็ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งคว้าแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ ครั้งแรกของสโมสรในประวัติศาสตร์ได้สำเร็จเลยนะครับเป็นทีมที่สามนะครับใน ในจากจากทีมจากอังกฤษนะครับผมทีมที่สามนะที่คว้าแชมป์รายการนี้ได้ต่อจากลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมนะก็ สุดท้ายก็คว้าแชมป์จนได้นะครับผมก็ ปรบมือนะครับผมนะก็แสดงความยินดีกับทางเชลซีนะก็มั่น คือ คือผมตอนแรกเนี่ยผม ตอนนำหนึ่งศูนย์เนี่ยมันยังไงมันต้องจบในเกมอะแต่มันมาโดนไอ้ลูกแบบเนี้ยนะมันก็เลยแบบมันก็ช่วยไม่ได้แต่ ก็อ่ะ อย่างน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีหวังว่าคงไม่โดนจุดโทษนะอะไรแบบเนี้ยพอคายฮาแวร์ตยิงปุ๊บก็โอ้โหได้แชมป์แน่ๆนะครับผมนะเป็นคิงคายเลยนะครับคิงคายฮาแวร์ตเลยนะครับยิง ประตูชัยทั้งสองเกมเลยนะครับทั้งแชมเปี้ยนลีกรอบชิงแล้วก็ รอบชิงของฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับผมก็ สองประตูสำคัญในอาชีพของเขาเลยนะครับผมสำหรับคายฮาแวร์ตนะก็ จบไปนะครับในเกมนี้ครับหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเราไปดูรายชื่อที่คาดอ่ะขอไปรายชื่อสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่ทูเคิลส่งมานะครับผมก็เมนดี้ผู้สาวตัวเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผมในแผนนะครับผมตอนแรกเลยที่จัดมาสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงก็คือผู้สาวตัวเมนดี้ครับแนวรับรูดิเกอร์ซิวาคริสเตนเซนนะครับผมโอดอยวิงแบ็กซ้ายอัสปิลิกเวต้าวิงแบ็กขวาตรงกลางก็เป็นคูวาเซกับกองเต้ แนวรุกสองคนครับหลังกองหน้าก็เป็นคายฮาแวร์ตกับเมสันเมาส์หน้าเป้าเป็นโรมิลูลูคาคูนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ line up สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่เชลซีส่งมาในเกมนี้นะครับ อันนี้สถิตินะครับผมที่ผมเอามาจาก ตอนถ่ายทอดสดแล้วก็แคปมานะครับผมก็เชลซีครับจบเกมไปหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็ครองบอลทั้งหมด หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยิง ยิงทั้งหมด ยี่สิบสอง ครั้งเข้ากรอบแค่ สี่ เท่านั้นเลยนะครับไม่รู้ว่าติดบล็อกหรือยิงไม่ตรงกรอบเท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมนะ เตะมุมไปเจ็ดครั้งนะครับฟาวไปยี่สิบสองครั้งเลยครับสำหรับเชลซีนะนะครับผมก็หนึ่งใบเหลืองนะครับผมรู้สึกจะเป็นทางคายฮาแวร์ตนะที่ ถอดเสื้อแล้วก็โดนใบเหลืองไปคือวันนี้เชลซีใบเหลืองแทบจะไม่มีเลยนะครับแต่ว่าคายฮาแวร์ตไปโดนใบเหลืองก็คือกรณีถอดเสื้อฉลองฉลองประตูนะครับผมนะก็โดนคนเดียวไปนะครับผมแล้วก็ทางพาลไมรัสเขาสามใบเหลืองแล้วก็หนึ่งใบแดงนะครับผมช่วงท้ายเกมนะครับผมก็โอเค ประมาณนี้นะครับผมป่าหอมคอนะครับก็คือฉลองจบไปนะครับหลังจากนั้นกลับมาโฟกัส นะครับก็บินกลับมาสู่เกาะอังกฤษอีกครั้งนะครับแล้วก็เดือนนี้เรายังมี ชิงชนะเลิศนะครับผมอยู่อีกถ้วยหนึ่งก็คือคาราบาวครับนะครับช่วงปลายเดือนนี้นะครับผมก็ติดตามลุ้นอีกทีนะครับว่าเราจะได้แชมป์อีกหรือเปล่านะครับในรอบเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับผมหลังจากคว้าแชมป์นี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวไวนิลข้างๆผมก็เดี๋ยวจะใส่ arm ที่เป็น arm รูปฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะแต่เดี๋ยวหารูปมาก่อนนะครับผมแล้วก็มาใส่ข้างๆนะครับผมให้สมกับการเป็นแชมป์อ่าฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพหรือชิงแชมป์เป็นแชมป์สโมสรโลกนะครับผมตามที่ เราจะได้ ก็ทั้งหมดนะครับผมระยะเวลาในการติด arm ติดอะไรต่างๆของเชลซีก็คือหนึ่งซีซั่นนะครับผมนะก็ ประมาณนี้นะครับผมก็เฉลิมฉลองไปนะครับคืออย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือการเชียร์บอลเนี่ยเชลซีเนี่ยอย่างที่บอกไปก็แบ่งเป็นช่วงๆไปนะครับผมช่วงต้นฤดูกาลกลางฤดูกาลแล้วก็ปลายฤดูกาลนะครับผมก็ เชลซีก็คว้าแชมป์ได้ครับในช่วงเวลาในเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วก็เดี๋ยวมีคาราบาวครับอีกนะครับนี่เป็นการเชียร์ฟุตบอลที่แบบเราไม่ต้องข้ามข้ามเครียดนะครับผมในแต่ละซีซั่นอะไรแบบนี้ก็อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับผมก็ เชียร์บอลแบ่งเป็นอย่างเป็น ส่วนเป็นส่วนไปนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะ ช่วงต้นฤดูกาลก็ส่วนหนึ่งนะครับผมเราก็ค่อยดูไปสิบกว่าเกมก่อนแล้วก็ช่วงสำคัญที่สุดของฤดูกาลในการชี้ชะตาว่าจะไปในทิศทางไหนในช่วงปลายฤดูกาลก็คือช่วงเดือนพฤษภาอ่าพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ มันจะชี้ให้ดูเลยว่าเราเนี่ยจะไปในทิศทางไหนว่าเราจะมีลุ้นอะไรบ้างนะครับผมนะก็เชียร์ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เราจะไปแบบ ฉลองหรือจะไป ชื่นชมผลงานหรือ การแบบ คุยคุยได้อะไรแบบนี้ก็คือช่วงจบฤดูกาลนะครับผมนั่นคือบทสรุปจริงๆว่าเออไอ้ระหว่างฤดูกาลเราจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรมันก็เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าสรุปสุดท้ายแล้วมันก็คือช่วงจบฤดูกาลคือบทสรุปทั้งหมดว่าฟอร์มเชลซีเป็นยังไงประสบความสำเร็จอะไรบ้างนะครับผมติด top four ไหมไปเล่นแชมเปี้ยนลีกลึกขนาดไหนก็อยู่ที่ ช่วง ท้ายซีซั่นซะมากกว่านะครับผมก็ถ้าเรามองแบบนี้เราก็จะเชียร์บอลอย่าง happy แล้วก็ไม่เคร่งเครียดจนเกินไปนะครับผมก็โอเคก็เฉลิมฉลองกันไปนะครับผมแล้วก็ กลับมาอังกฤษค่อยโฟกัสกันต่อนะครับผมมีแชมเปี้ยนลีกรออยู่แล้วก็บอลรอบชิงคาราบาวครับกับลิเวอร์พูลรออยู่นะครับผมยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับช่วง AfterTheMatch รอบชิงชนะเลิศ สโมสรโลกนะครับผมที่เชลซีสามารถเอาชนะพาลเมรัสไปสองประตูต่อหนึ่งในเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับยังไงก่อนจากไปนะฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กช่องนี้นะครับจะสองร้อย Subscribe แล้วนะก็ขอกำลังใจทุกคนนะครับอย่าให้ถึงพันเร็วๆนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ช่วง AfterTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ